สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สภาวะอารมณ์อยู่ระดับไหนคะ เต็มร้อยไหมเอ่ย <laughs> ก็คงเต็มร้อยนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุด ทุกคนก็คงจะมีความสุขกับครอบครัว ได้ไปเที่ยวไหนต่อไหนกับครอบครัวนะคะ แต่แล้ววันนี้เรามาฟังกันต่อนะคะว่าในกฎข้อที่ 3 ของความสำเร็จนั้นคืออะไร ก่อนที่จะคุยกันโค้ชนาคงต้องขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ฟังคลิปดีๆนี้กันต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโค้ชนาด้วยนะคะ สำหรับกฎข้อที่ 3 นี้ง่ายมากเลยค่ะ เป็นกฎที่ว่าคือคุณ ต้องตัดสินใจค่ะว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตในทุกๆด้านของคุณนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวแรกของการเดินทางสู่ความสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกันกับที่เราจะมีเป้าหมายในชีวิตของเรานะคะว่า ในเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 8 ด้านค่ะ ด้านแรกก็คือเรื่องด้านสภาวะอารมณ์ค่ะ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายในชีวิตที่คุณจะมีสภาวะอารมณ์ที่งดงาม 100% นั้น ถือว่า perfect สุดเลยค่ะ เป้าหมายที่ 2 ของชีวิตก็คือด้านสุขภาพค่ะ เราจะต้องมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ถูกต้องไหมคะ เป้าหมายที่ 3 ก็คือเป้าหมายทางด้านการงานค่ะ คุณต้องการมีงานแบบไหน คุณอยากจะทำอาชีพอะไร เป้าหมายที่ 4 ก็คือด้านการเงินค่ะ คุณต้องการมีเงินเท่าไหร่ คุณต้องการมีเงินออมขนาดไหน ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขในชีวิตของคุณค่ะ เป้าหมายต่อไปก็คือเป้าหมายด้านความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ทางครอบครัวคุณจะเป็นอย่างไร คุณอยากมีสามีหน้าตาแบบไหน รูปร่างอย่างไร ภรรยาคุณหน้าตาแบบไหน ชีวิตครอบครัวคุณเป็นอย่างไร อันนั้นคือสิ่งที่คุณสามารถที่จะกำหนด แล้วก็ตั้งเป้าหมายได้นะคะ เป้าหมายถัดไปก็คือการเดินทางท่องเที่ยวและการพักผ่อนค่ะ คุณอยากจะไปเที่ยวประเทศไหน คุณอยากจะมีการพักผ่อนแบบไหน คุณสามารถตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ ถัดไปก็คือที่อยู่อาศัยและสภาพแวดล้อมค่ะ คุณอยากจะมีบ้านหน้าตาแบบไหน ขนาดเท่าไหร่ คุณสามารถตั้งเป้าหมายสิ่งเหล่านั้นได้ค่ะ แล้วเป้าหมายสุดท้ายก็คือเป้าหมายทางด้าน การกุศล ทางด้านจิตวิญญาณ คุณอยากที่จะทำการกุศลแบบไหน คุณต้องการที่จะเข้าไปในจุดที่คุณรับรู้ด้านศาสนาของคุณขนาดไหน คุณสามารถตั้งเป้าหมายเหล่านั้นได้ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องกำหนดเลยค่ะว่าเป้าหมายทั้ง 8 ด้านของชีวิตของคุณนั้น มันน่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เพื่อที่คุณจะได้สร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นมากับในชีวิตของคุณค่ะ ทีนี้วิธีการสร้างทำยังไงคะ โค้ชนาแนะนำนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย สิ่งที่เราควรทำก็คือตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Vision Board อันนี้โค้ชนาทำตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้คือชีวิต ทั้ง 8 ด้านของเราอะค่ะ เราอยากเห็นหน้าตาแต่ละเรื่องของเราเป็นแบบไหน เราลองไป search หารูปภาพสวยๆนะคะ จากอินเทอร์เน็ต หรือจาก magazine ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนำรูปเหล่านั้นที่เรามีความฝันที่เราต้องการในแต่ละด้าน มาติดเอาไว้ใน Vision Board ของเราค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย อันนี้คือด้านสภาวะอารมณ์ค่ะ อันนี้ก็คือด้านสุขภาพ ซึ่งคุณอาจจะเอารูป คนที่มีหุ่นดีๆ น้ำหนักตัวดีๆ ก็ได้ที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็การงานอาชีพที่คุณต้องการ คุณอยากเป็นอะไร เป็นหมอ เป็นวิศวกร เป็นนักธุรกิจ คุณนำรูปภาพเหล่านั้นมาติดใน Vision Board ของคุณค่ะ แล้วก็เงินค่ะ เงินจำนวนเท่าไหร่ที่คุณอยากเห็น ที่มันอยู่ในบัญชีธนาคารของคุณ ความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ คุณอยากให้เห็นหน้าตาครอบครัวคุณ มีความสัมพันธ์แบบไหน สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ คุณอยากไปเที่ยวประเทศไหน ฝรั่งเศส อังกฤษ อิตาลี คุณนำรูปเหล่านั้นมาติดไว้ใน Vision Board ของคุณค่ะ บ้านค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยที่คุณอยากอยู่ ที่คุณอยากได้ คุณสามารถนำมาติดได้เลยนะคะ แล้วก็สภาพสังคม สภาพแวดล้อม การกุศลอะไรต่างๆ ที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำเพื่อสังคมอะค่ะ หน้าตาเป็นแบบไหน นำมาติดใน Vision Board ของคุณ โค้ชนาจะบอกว่าตรงส่วนนี้มีความสำคัญมาก เพราะนี่คือเขาเรียกว่า Vision Board หรือวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิตของคุณ หรือถ้าอีกหลายๆคนก็อาจจะเรียกว่า Dream Board ก็คือ ความฝันนะคะ พอมันเป็นความฝันของแต่ละคนที่อยากจะมีชีวิต แล้วก็อยากจะเห็นภาพเหล่านั้นในการดำเนินชีวิตของเรา ตรงนี้เป็นแรงจูงใจที่สำคัญมากนะคะ ในการดำเนินชีวิตของเรา ถามว่า จะเป็นไปได้ไหม ไม่อยากให้คิดค่ะ ถึงคำว่าเป็นไปไม่ได้ แต่อยากให้คุณตั้งต้นก่อนค่ะ เพราะกฎข้อนี้คุณทำแค่ง่ายๆ คือ ลองนั่งจินตนาการว่าความสำเร็จในชีวิตคุณทั้ง 8 ด้านนั้นนะที่คุณอยากเห็นนั้นเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างไร บ้านขนาดเท่าไหร่ อยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบไหน คุณไปลองนั่งจินตนาการเลยค่ะ แล้วก็หาภาพที่ใกล้เคียงที่สุดกับสิ่งที่คุณต้องการมาทำ Dream Board นะคะ แล้วนำ Dream Board นี้เนี่ยไปติดเอาไว้ตรงที่ข้างฝา อาจจะเป็นส่วนไหนของห้องนอนก็ได้ค่ะ ที่คุณตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว คุณได้เห็นในทุกๆวัน ตรงนี้จะเป็นก้าวแรกของการจุดประกายความฝัน เพื่อที่จะให้คุณได้ทำในก้าวต่อๆไป เพื่อให้คุณสามารถที่จะบรรลุความฝันได้ คุณสามารถที่จะสร้างฝันเป็นจริงได้ค่ะ เพราะหลายๆคนที่เขาทำเขาก็ได้รับผลสำเร็จ นี้มาแล้ว อย่าลืมนะคะ คุณสามารถสร้างฝันเป็นจริงได้ แต่ว่าคุณต้องไปเริ่มคิดก่อนค่ะว่า คุณฝันแต่ละด้านที่คุณอยากได้นั้นคืออะไร โอเคค่ะ แล้วเราพบกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ